รีวิวซิรสชาติเป็นไงคะ
อร่อยเหมือนสตรอเบอรี่ที่จริงๆเลย
เหมือนอะไรนะคะ
สตรอเบอรี่ที่จริง และเป็นนม
เงยหน้าขึ้นมาหน่อยสิ ไหนคำใหญ่ๆกินได้คำใหญ่ มันเปรี้ยวใช่ไหม อ้าว เช็ดออก เช็ดออก
อ้าวพี่มีใจค่ะพี่มีแจกขโมย
บียิ้มสิ บี เริ่ม
สวัสดีค่ะ โอ้ย
อันนี้น้องชื่ออะไรคะ มาอยู่ตรงหน้ากล้องหน่อยค่ะ ทำตัวน่ารักสิ โอ้ยน่ารักจริงด้วยอ่ะ มายืนตรงกลางนี่ตรงภูเขา โอ้โหทำไมน่ารักจังเลย
นี่ค่ะจะเป็นแบบนี้นะ นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ
เป็นยังไงคะ
จะเป็นแบบนี้ นี่เป็นแบบนี้นะคะ นี่ ลองไปดูข้างล่างกันค่ะ